วงจรปิดตัวต่อไปค่ะ จะเห็นว่าฝ่ายชายเนี่ย
มาพี่น้องสบายดีเด้อปอกหน่อไม้เด้อ มาปอกหน่อไม้เอาหน่อไม้ปอกหน่อไม้ เจ็ดหน่อส้มแล้วก็เสียมือให้นางอ้นแน่ ให้นางอ้นเมื่อต้ม หน่อส้มนี่ให้นางอ้นเมื่อต้มนี่ หน่อขาวๆนี่ หน่อสั้นๆนี่ ให้นางอ้นเพิ่น เอามาต้มเด้อไม่มาต้มเด้ออีแม่ว่าซั่น ใครอยากกินบ่ ป้าเสียงพัดลม ปิดซะพัดลมนะมันบ่ได้เย็นมาหอกข่อยดอก ดังเขากล้อง ซุ่มยาวๆนี่มันสิเฮ็ดหน่อส้มไว้อีก เออเมียดบัดนี้มันจะบ่ลักไหล เฮ็ดใส่กระปุกเมียน เต็มกระปุกใหญ่ขอยหักกระปั้นได้อยากกิน กินตั้งเท่าได้เดือนพุ่นแหละ ปีกายนี่นะ จนหอดปีเลยกินน้ำไม้สม นี่จะน้ำไม้กระสะได้เห็นน้ำไม้สมปีกายเนี่ย ปีนี้บ่ได้เอาน้ำไม้กระสะแล้วปีนี้ น้ำไม้เลี้ยงน้องปีนี้ น้ำไม้แม่มอนออกลาย ปอกหน่อไม้นี่ม้วนม้วนเลย จ้าจ้าโลดปอกหน่อไม้นี่นะ
จริงๆนะที่อยากกิน
สบาย ไม่อ่อนอ่อน คักเลย มาพ้นแล้วน้ำไม่ป่ง ปลูกยังก็พอได้กินอันนี้แหละ มีไว้พอได้กินบ่ได้พ่อว่าได้คั่นขายดอก พอแก้ไขครอบครัวเฮาเนาะ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นกินน่ะนะ ซื้อเพิ่นกินก็แพง นี่ก็ประหยัดรายจ่ายไปอีกเฮาบ่ได้ซื้อ ครับค่ะ สิใช้ยังสิได้หลาย ปอกใส่อีกบัดนี้ก็พอดีครึ่งกระปุกแล้วบัดนี้ อันนอสั่นนอต่ำๆก็ยังหลายหลายได้ในกอน่ะก็ได้ จะหน่อยก็ยาวอีกแล้วบ่เฮิงดอก บ่ได้ให้พอหน่อยจะไปหาแลนเนาะ ใส่แหวแลนหนานี่นะ
จักแหละ
จะไปเพิ่นอยู่เฮือนบ่สั่ง
อยู่เหรอ
เออ ใส่แหวแลนหนาคนนั่นนี่นะ แลนมันลงมากินเหยื่อ เขาดงเขาป่าได้เลย เป็นใส่ แหวเอาพี่น้องเอ้ยผู้ใดใส่แหวแลนเป็นนั่นเด้อบ้านแม่หมอนั่นดงใหญ่นะ ผู้ใดดุหากินหาอย่างนั่น สำสิกินสัตว์ป่านะ ยังก็มีหมด ใส่ แห้วไก่ปลาไป พกยิงไก่ปลา ใส่แห้วเห็นแห้วหยังมันน่ะ ได้หมด ไปติดนกเอาตังไปติดน้ำแคมหวยแคมหยังน่ะ ได้ หาสัตว์ป่าขายก็ได้เงินคะแนนดุในบ้านนี่นะ ก็ได้เป็นหากินนะ ได้ขี้ข้านก็บ่ได้คือว่านั่นแหละ ได้ดุหากินนี่โอ้ย เขาหาสัตว์ป่าขายนะเขาได้เงินแท้ มื้อหนึงเขาได้แสนผัวเขาไปหา สัตว์ป่ามันแพงเนาะ เอาให้ตาอ้นซะนี่ อ้นต้ม พอแล้วสำต้มลายลายก็กินบ่เบิดดอกเออ เอาพอได้กินนั่นแหละ เอาขึ้นมาต้มซะนี่ พอสำเนี่ย ป้าแต่หน่อใหญ่อะไรนี่ มันหักอันนี้โกตัวพุ่นเลย อันนี้นะ หน่อใหญ่อันนี้ลำใหญ่อันนี้ สำลำหน่อไม้สังไพ บ่อยากป้าให้เพิ่นเป็นกอใหญ่เฮ็ดกอน้อยๆเนี่ยนี่แหละ
ก็ก่อน
มันหก กอใหญ่มันสิหกมันสิงำ
และมันผัดลามออกเบิดล่ะ มันเริ่มลามออก
แล้วก็หน่อใหม่อ่ะมันออกจากนอกกอนอกกอแบบสั่นๆสั่นๆนะ
นิดน่ะมันกำลังลามออกนะ
โอ้ออกมานอกกอเลย
ถ้าเอาบ่ทันน่ะก็ใหญ่
สั่นๆสั่นนี้สั่นนี้
ใหญ่เป็นก้อนเลยแล้ว
หลายขนาดพี่น้องเอ้ย
ต้องเอาไปกินแหละ
ลำออก บ่อยากให้เพิ่นเป็นกอใหญ่ มันหก
ถ้าปาไว้อาทิตย์หนึ่งก็เป็นอันนั้นแล้ว
โอ้อาทิตย์หนึ่งมันก็ยาวลงแล้วก็เป็นลำขึ้นฮอดพุ่นแล้วขนาดอาทิตย์หนึ่งนะ
มันก็บ่มา
เออ
ต้องมาเอามัน เดี๋ยวหน่อยก็2-3มื้อจนพวกนักกระพ่นขึ้นอีก
คันมีแล้วก็บ่ยากนะ
หน่อน้อยๆอาผัดอยากกินแกงหน่อไม้โอ้ยกินแกงโดนเลย
หน่อไม้นะ บ่ยากเจ้าก็ แกงเลยเฮ็ดมึงดูก็โซซีมือตัวเอง
อืม
ยากอีหยังแกงหน่อไม้ ให้แม่จะมาแกงให้กินเลยก็แกงเองเลยเฮ็ดเองแม่ มาเขาเบื่อแล้วก็ คอยซื้อเครื่องแกงมาให้สิยากอีหยังพ่อค้าปรุงอยู่บ่ล่ะ
บ่ทันได้ปรุงดอก เหียนปานน่ะ
ซื้อเครื่องแกงมาใส่ อย่านางก็ไปเก็บเอาสิยากพี่น้องต้องซื้ออย่านางข้ามพักทางอึดอยากเพียงอย่านาง ของเฮาก็เป็นบำลามขึ้นหัวนะปลูกไปอยู่ อย่านางนะ ซื้อเครื่องแกงจัง5,000มาแกงก็พอ แกงพอดีนะแกงหลายก็กินบ่เบิด แกงสองหน่อกับปันได้ไม่นะ กินหมดแต่บ่ค่อยบ่มัก ปันได้เด้อแกงหน่อไม้ต้องกินหลายคนซุ่มกันอยากอยู่ แกงกินผู้เดียวนี่บ่แซ่บ มัก ตำหุงคือกันคือมีหมูกินนั่นอยากตำอยู่ กินหลายคนมันแซ่บ เจ้ายุบข่อยยุบเจ้าสดข่อยสดแกงหน่อไม้ก็หุงข้าวเจ้ากินกับ ผัก หมักไปนั่น แม่เจ้าวันนี้บ่ได้หมักแกงหน่อไม้อยู่เรา บ่ได้หมักกินแกงหน่อไม้เด้ แม่เจ้าก็ได้เริ่มกินทีหนึ่งกินอยู่ ข่อยก็เฮิงกินทีหนึ่งกินอยู่ กินอยู่เรื่อยข่อยบ่ได้ข่อยบ่ได้ปานนั่นได้ข่อย โอ้เดี๋ยวบักละลายเต็มคันซ้ำ นี่ก็สิผักแล้วบัดนี้ ผักแล้วก็สิไปล้าง ใส่น้ำเกลือซะก่อนใส่น้ำเกลือไว้ มื้ออื่นเราก็มาใส่กระปุก ข้าวเดียวก็เป็นหน่อไม้เนี่ยมันจืดไวๆ เขาใส่น้ำเกลือมันก็ มันหมดมันขมมันนะ ใส่น้ำเกลือน้ำขมมันหมด มันก็บ่ได้ขมแล้วก็ เขาใส่น้ำหมวกใส่น้ำหมวกเข้ามาเขานะ ข้าวเดียวเป็น บ่ได้เฮิง นางลุงก็มาเซ็งอยู่เฮือนหุยไดของเฮียนทบอนพี่ได้ เลิกตอนเที่ยงตอนบ่ายก็มาอีก เซ็งอีกมื้ออื่นก็ หมดแล้วก็พักเลยบาดนี้ ยังอีกเซ็งมื้ออื่นก็หยุดแล้ว พักเลยแล้ว <laughs> นุ่งสินยางบ่ก็บ่เป็นบ่เคยใส่สินจักเถื่อเนาะ ขึ้นหม้อใส่สินได้บาดนี้ โรงเรียนน้ำเพิงภาใส่กระโปรง โรงเรียนหม้อภาใส่อัน ใส่สิน บ่เคยใส่สินแต่ยางก็บ่เป็น <laughs> หลานสาวข่อย ฝากซ่องน้องคิงแม่ลานี่เด้อลูกหลานเอ้ยเพิ่นเปิดซ่องใหม่ เข้าไปเบิ่งเพิ่นเด้อน้องคิงลูกแม่ลา FC แม่หมอน FC นางอ้นนางมนบอกเพจ <laughs> สิ่งใดที่มันบ่สมควรกะ เม่นมากะ คือว่านั่นแหละ คิงหั่น เขาก็บ่จักแนวเว้า บ่จักแนวตอบ แล้วก็ตอบไปภาษาเขานั่นแหละ คนบ่ฮู้จักว่า โอ้ กูสิตอบแบบนี้ถูกบ่ กูสิเม่นแบบนี้ตอบถูกบ่ นั่น บ่ฮู้จักนะ ก็ได้เว้าไปแบบสั้นแหละ อย่าถือโทษโกรธเคืองคิงเด้อพี่น้องเด้อ ที่คลิปออกไปเมื่อเช้านะคะ แม่มอนนะ อ่านเพิ่นตอบคอมเมนต์นะกะ มันกะบ่เหมาะเนาะ โอ้ย แสบตาเด้อ ก็สอนหลานอยู่ ตอบเป็นนั่นน่ะบ่เหมาะเด้อลูกเด้อ เพิ่นบ่ฮู้จัก เพิ่นก็เม่นมาแบบนั้นแหละเนาะ ก็แม่นอยู่ FC เพิ่นเม่นมาว่า ตอบดีๆ ก็แม่น ก็บ่เหมาะ ผู้เป็นยายเนี่ยก็อ่านเบิ่งก็บ่เหมาะเลย คิงตอบไปนั่นนะ เพิ่นบ่ฮู้จัก เพิ่นก็เลยเว้าแบบนั้น จื่อไว้ ตอบผู้ใหญ่ ตอบดีๆ เจ้าบ่ฮู้ เพิ่นตักเตือนหยังก็ต้องว่าจ้าหรือโดย แบบนั้นมันเป็นคำงามที่สุด เด็กน้อยตอบผู้ใหญ่เนาะ อันนี้แม่มอนก็บ่เห็นดีคือกัน เว้าแบบบ่ม่วนมันก็บ่ม่วน คนเฮาเป็นเด็กน้อยเฮาก็ต้องเว้าให้ผู้ใหญ่เพิ่นแพงเฮา ให้เพิ่นฮักเฮา คนเฮาน่ะ คันเฮ็ดให้คนฮักมันก็สิดีขึ้นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง อิหยังก็ได้ มันก็สิผ่านพ้นไปอย่างจบงามเนาะ ที่แม่มอนอ่านเบิ่งคอมเมนต์นั่น คลิปน้องคิงนะ ก็แม่นความที่ว่าเม่นมาที่เพิ่นบ่ฮู้จัก เพิ่นก็เม่นแบบนั้น คือตักเตือน เตือนได้เด้อ หยังก็เตือนได้ คิงบ่ฮู้จัก ขอโทษขออภัย คิงมันบ่ฮู้จักแนวสิตอบบ่เป็นว่าซั่นซะ ตอบสิ่งที่มันบ่เหมาะหั้นนะ มันบ่เป็นเว้านะ เลยเว้าได้แบบนั้นออกมาหั้นนะ นี่ก็จะถือโทษโกรธเคือง ตักเตือนได้เด้อ ถ้าคิงแบบใดบ่จบบ่งามก็ตักเตือนได้ แม่มอนก็เบิ่งคลิปให้หลานอยู่ทุกคลิปอยู่ดอก แต่ว่าตัวใดมันบ่เหมาะก็บางเทื่อก็โทรบอกเพิ่นเตือนเพิ่นได้ จำไว้ ผู้ใหญ่เพิ่นเตือนหยังแล้วก็ต้องยอมรับ อย่าไปตอบสิ่งที่มันบ่เหมาะ มันบ่งามเนาะ เป็นเด็กน้อยนะอย่าหัวล้านลื่นคู่เพิ่นเว้า ผู้ใหญ่เพิ่นเว้ามันถูกหมดผู้ใหญ่เว้าอย่าเอาแนวคิดตัวเองเอาแนวคิดตัวเองมันบ่ถูกแนวคิดตัวเองนะ ต้องเอาแนวคิดผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เว้านะมันถูกเบิดแหละ บ่มีผิดจักคำดอก เจ้าบ่ทันผ่านประสบการณ์อีหยังบ่ฮู้เจ้าบ่ได้เป็นพ่อคนบ่ได้เป็นแม่คนนะเจ้าบ่ฮู้ อันนี้จำไว้เด้อแม่บอกเด้อ การเฮ็ดคลิปนะ เพิ่นเม่นหยังมาเตือนหยังเราก็ต้องตอบเพิ่นโดย จ้าภาษาเด็กน้อยภาษาลาวก็โดยอันนั้น ต้องเว้าลาวนี่แหละเราเป็นคนลาว เป็นคนลาวก็ต้องเว้าลาว ต้องเว้าไทยดอก คนลาวอยู่ประเทศลาว พ่อแม่ลาว ต้องโดย โดยเหมาะที่สุดกับที่คำภาษาลาว เพิ่นก็เข้าใจอยู่แล้วว่าเฮาโดยน่ะก็ได้ โอ้โหภาษาลาวอยู่ดอกคำที่ว่าโดยน่ะก็คือจ้านั่นแหละเนาะ บ่ซั่นซะ ป้าฮอดอันนี้คิง พัดลมข่อยอยู่ไสน่ะก็คือเหือย่อยเหือหยังเดี๋ยวเอามาให้แม่แน่ มาใกล้ๆอยู่นี่ทางหลุมนี่เด้อถึงบ่เนี่ยเอาลงหลุมนี่ พัดลมนะ มันถึงขั้นใดแล้วคลิปข่อยนะ เบิ่งด้วยฮะ มันเกินกระเดียกกระดอแล้วบ่เนี่ยตั้งแต่ปอบมาย่ำอีกนี่
ลาโลด
ฮ้อนเด้ เว้าหลายก็ยาวยืดเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้กับเพชรทำไมสมก็ซ้อนร้านนำจึงได้มันบ่เหมาะเนาะ โอเค บาย